สวัสดียามเช้าในวันฝนตกค่ะ อยู่ที่ระเบียงห้องนะคะ ผักกาดขาว จะลงดินได้แล้วนะคะ ใบแมงลักฟื้นตัวแล้วนะคะ หลังจากที่มันโดนแมลง เพี้ยตัวอ่อนนะคะ เกาะเต็มไปหมดเลย นี่ก็เหมือนกันนะคะ ถั่วพู ใบโหระพา ฟื้นตัวกันหมดแล้วค่ะ นี่ใบยี่หร่านะ ผักชีฝรั่งไม่ยอมขึ้นสักทีค่ะ นี่เป็นพริกบ้านเรานะ พริกจินดาแดง กำลังงอกงามเลย นี่เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองใน3วันงอกเลยนะ นี่ต้นกระเจี๊ยบค่ะ มะเขือยาว กระถินงอกมาเยอะเลย ปลูกเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่ายังไม่พอ อันนี้เป็นมะเขือนะ มะเขือพวงนะคะ <laughs> เนี่ยน้ำยาที่รถทำไว้นะคะ ผสมกับน้ำนะ เป็นพริกอะค่ะ พริกสดปั่นผสมน้ำฉีด เพี้ยตัวอ่อนค่ะ ผักค่ะ ผักคะน้าทั้งแถบเลยนะ คือปลูกเยอะมากแล้วไม่มีที่ไว้แล้วนะคะ ก็เลยเอา มาเสียบไว้แถวนี้ก่อน มีอยู่2โซนนะ นี่ <laughs> ฝั่งนี้ก็มี เห็นไหมคะ เยอะเลย คือมันไม่มีที่ลงอะค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน ตรงนี้ก็ยิ่งเยอะค่ะ นี่ ผักกวางตุ้งก็เอาลงดินได้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เตรียมลงเหมือนกัน เยอะเลย ใบโหระพานะคะ <laughs> เยอะเพียบ ถั่วนะรถกำลังปลูกแล้วก็มีข้าวโพดนะคะรถก็ปลูกไว้ ผักบุ้งก็งามมากเลย ใบบัวบกโอ้ยเยอะจริงๆ ผักชีรถไม่ได้ปลูกนะคะ ผักชีมันขึ้นเองโดยธรรมชาตินะ เดี๋ยวไปดู เนี่ย ตรงนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามานะคะ เพราะว่า กลัวเหยียบผักรถค่ะ กลัวรถว่า <laughs> นี่นะคะ ทางนั้นเลยนะ กระถินก็มีนะคะ นี่คือลายรอบเลยนะ ไม่มีที่แทบจะแบบไม่มีที่ว่างเลยนะคะ นั่นเป็นถั่วฝักยาวนะ กำลังงามข้างบนก็มี ทุกซอกทุกมุม เนี่ยค่ะ ผักสลัดกับผักชีนี่ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเอง เนี่ยดูสิ เยอะมากเลย คือแบบต้องถอนกิน คือต้องกินสลัดกันทุกวันเลยค่ะ ดูผักชี อันนี้เป็นกุ้ยช่ายนะ กุ้ยช่ายกำลังจะมานะคะ กำลังงอกเลยกุ้ยช่าย นี่ ดูสิคะเนี่ย กวางตุ้งก็ยังมีอยู่เลยนะ ข้าวโพด ปีนี้เราจะปลูกข้าวโพดเยอะ นู่นเห็นไหม นี่ มะระขี้นกขึ้นมาอีกแล้ว นี่เป็นโซนผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง ดูผักชี ผักชีที่ไม่ต้องดูแลเลย งามงาม เด็ดกินทุกวัน นี่อันนี้แก่แล้วนะ สลัด ต้องเอาไปกินแล้วค่ะ สลัดนี่มันขึ้นเองนะคะ เนี่ยดูสิคะแบบ ต้นเล็กๆเนี่ย แต่ก่อนปลูกไว้อะค่ะ แล้วก็มันก็ เม็ดมันก็ร่วงของมันเองนะ ทั้งผักชีทั้งสลัด สนใจไหนขอได้นะคะ ผักชีนะ ผักชีบ้านเรา อันนี้จะอยู่โซนข้างนอกนะคะกำลังงามเลย ใครซื้อผักนะ เดี๋ยวแถมผักชีนะคะ <laughs> แถมผักชีไปให้กิน นี่ก็เป็นผักกาดขาวนะ นี่คือสวนผักของรถที่ปลูกเองนะคะ ปีนี้เลย คะน้า นี่เป็นหอมแดงนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บถั่วลันเตาแล้วนะ มันแข็งแล้วนะคะ แล้วก็จะลื้อออก แล้วก็จะลง ผักคะน้าค่ะ นี่บ้านรถก็มีต้นไม้แล้วนะ บอกให้ บ้านรถอะฝนมันจะตกตอนเหมือนแบบต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะ เหมือนต้อนรับผักอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะตกแบบชุ่มฉ่ำเลยนะ ตกอยู่3วันได้ก็ถามว่าตกแรงไหมก็โอเคอยู่นะ แรงอยู่นะคะ ก็นี่เห็นไหม คือปีนี้ ทำเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับผัก ตั้งใจที่แบบว่าเอาพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นผักไทยหมดเลยนะ ก็ดีใจนะคะ ที่แบบพ่อแม่สามีก็เอาที่ให้ แล้วก็ สามีก็ช่วยเหลือทุกครั้งเลย เวลาเราแบบว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยออกมาเนี่ยค่ะ ดีหมดเลยนะ ตอนนี้เราลงผัก กวางตุ้งมะเขือเทศ คะน้าแล้วนะคะ ผักบุ้งก็กำลังงอกนะตรงนี้ แครอท ฝั่งนี้ก็จะปลูกข้าวโพดเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเอาข้าวโพดมาลง แล้วก็ พริกทอดสเปนปีนี้มิสเตอร์เอามาให้เนี่ยปลูกเยอะมากเลยนะ <laughs> 30 ต้นได้ นะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บอาร์ติโชกด้วยนะคะ อาร์ติโชกเยอะมาก นี่บ้านรถ พื้นที่ที่ใช้ปลูกผักไทยนะคะ นี่เห็นไหมอาร์ติโชกดอกเพียบเลย โอ้ยบรรยากาศดีอ่ะ เดี๋ยวมิสเตอร์จะล้อมรั้วแล้วนะคะนะ ตอนนี้ก็ปูไอ้นี่ไปก่อนเขาเรียกอะไรอะสีส้มๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าหมูป่าฝนตกเนี่ยหมูป่ามันมาแน่นอน แต่ดีที่ว่ามันไม่
Aparte cansado. Trabajar en casa, trabajar en el trabajo, ¿qué? Where is my free time? Todo, me va a Tailandia, ya sabéis, ¿eh? Nada, cero. Todo chinga. Chinga, fiesta.
ตัดหญ้าตรงนี้ออกหมดแล้วนะคะนะ ก็จะทำเป็นพื้นเรียบๆค่ะ เพื่อที่รถจะได้เวลารถใช้รถตัดหญ้านะคะ มันจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะ ดูสิเบง หมูป่าค่ะ เริ่มออกมาแล้วนะคะ มันมาก่อกวนพืชผักรถหมดแล้วนะ ดูสิคะ เดินย่ำไปทั่วหมดเลย อันนี้เป็นมันฝรั่งนะ ที่รถปลูกกำลังงอกออกมาเลยค่ะ เดินย่ำไปนู่นเลยนะ แล้วก็พริกนู่นนะคะ ฟักทองแล้วก็ถอนออกมาด้วย ดูสิ อย่าไปเหยียบของแม่นะลูกนะ เดินดีๆ อย่าเหยียบผักนะ เนี่ย มันมาถล่มตรงนี้ค่ะ อันนี้ถั่วลูกถั่ว เดินดี อย่าไปโดนผักแม่นะ ก็พอดีรถเนี่ย ได้เวลาที่จะต้องมาล้อมรั้วแล้วนะคะ ล้อมรั้วจริงๆนะ แต่ว่ามิสเตอร์ยังไม่มีเวลาทำอะค่ะ เพราะว่าเขาขออนุญาตได้แล้วค่ะ ก็คือเลยต้องซื้อไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้มาล้อมไว้ก่อนนะ มันไม่รู้ว่าจะกันหมูป่าได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องทำไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันมากันแล้วอะค่ะ ช่วงนี้นะ รั้วที่จะต้องล้อมนี่คือล้อมทั้งหมดเลยนะ ก็จะทำได้ประมาณ มิสเตอร์น่าจะทำได้ประมาณเดือนหน้านั่นนะคะ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นู่นนะ เวลาว่าง ล้อมยาวเลยค่ะ ล้อมไปถึงนู่นเลย ทั่วเลยนะ